ไป
เก็บอะไรของเขาไป
เห็นตัว
อันนี้เขาให้มามั้งเนี่ย
แม่เอาอะไรไปบ้างครับ
อะไรนะ
ที่จอด
ทั้งหมดเลยและไอ้ไอ้
อันนี้อะไร
อันนี้หมอเขาไม่ให้มาไง
หมอให้มา
เออ
แต่เราครับ
ทีวีของเราป่ะ
ใช่ครับพี่
หมดเลย
เก็บ
ไปไหน
กองด้วยอันนั้นด้วยกองทั้งหมดเลย
เหลืองด้วยเนี่ยผ้าเหลือง
ก็ขาดผ้าห่มปะ
อันไหนนี่ผ้า
แต่ผ้าไม่ใช่ของเขา
ผ้าเหลืองผ้าเหลืองเราครับ
ผ้าเหลืองเรา
ไม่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 มีมีไอ้นั่นนะเอาที่นอนมาใหม่อันนึงอ่ะ
มีในรถก็มาครับ
มันถึงนี้กลับซี่สั่นทำไมแล้วไอ้นิด
ใครเนี่ย เห็นไหมใครเนี่ย
นี่นี่
ใครอ่ะ
ผ้าเหลืองไปผ้าเหลืองมาเสร็จแล้วผ้าเหลือง
ผ้าเหลืองด้วยเหรอ
เอาเรื่องเขาเอาเรื่องผ้าเหลือง
อันนั้นไม่เอาแล้วอาหารเปลี่ยนหลายวันแล้วอ่ะ
นี่ฝากแม่นะ
เออใช่ใช่
เห็นไหม
แม่โทรศัพท์
เรื่องเรา อะไรนะ
แจกเพื่อนเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้เพียงแล้ว
ห้องอะไร
เอาโทรศัพท์
ไป มาแล้ว ผู้ชาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองรถเข็นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองรถเข็นนะรถรถ ไอ้เขาลอง วิ่ง เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ลองรถเข็นนะ กลับบ้านนะครับยังไงกลับบ้านครับกลับบ้าน กลับบ้านนะครับพรุ่งนี้กลับบ้านนะครับ เอฟ ซี พรุ่งนี้เจอกันนะครับนี่ หลับแล้ว
แล้วมันไม่ต้องเขียน
ต้อง
กลับแล้วเหรอครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนโอบีให้น้องเลย
เปลี่ยนแล้วครับเมื่อกี้แล้วเปลี่ยนแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวว่าบอกบอกบอก
เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงได้ไหมผมเอาเตรียม
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปที่รถ ครับ ขึ้นรถก่อนขึ้นรถไหนไม่ตายเอาไป
นะ
ใคร
ในกระจก เอาผ้าเดี๋ยว
เข้า
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ นี่ครับ ที่ที่คุ้นเคย
ยิ้ม
อ่าคุ้นเคยครับในรถ ในรถในรถในรถ
ผมรับแฟน
ในรถครับ ที่เดิมนั่งมาเป็นเป็นเดือนครับเนี่ย
โอ้โห เนี่ยลูก
นิ่งเลยนิ่งเลยไม่สั่นเลยครับนะมันคุ้นเคยที่คุ้นเคยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดีใจใช่ไหมลูก หนูดีใจใช่ไหมลูก ดีใจนะ
เขาเขาว่าไงนะ ต้องเคลียร์อะไรบ้างครับต้องไปเคลียร์ครับ
หนูอยู่เนี่ยลูก
เอาใช้โทรศัพท์ป่ะพี่พี่ใช้โทรศัพท์ไหมครับ เดี๋ยวผมไลฟ์อยู่ในช่องนี้แหละพี่ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งลง
อย่าใจเย็นอย่า
นอนนู่นดีฟ้านะ
ใจเย็นในจุกหมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นนอนนี่แหละโอเค
ปิดไป
นี่ก่อน ไอ้ป้าขึ้นไปถามเขาด้วยว่า
เคสเท่าไหร่อะไรยังไง
จะจ่ายยังไงแล้วเรื่องที่บัญชีเข้ามา
ข้ามไปบัญชีมา
โอ้ยเข้าของ โอ้เอาไป อันไง อ่ามีความสุขนะได้กลับบ้านแล้วจะไม่ลูก
ไม่สั่นเลยไม่สั่นเลยครับ อืม ว้า
ไงลูก ไงครับ ไม่ต้องเลย
มอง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  เออนู่นเลยขับ
เออ ร้อน ไปไหมคนดีของพ่อ ยังลูกพอไหมลูกหืม พอไหมลูก โอ้ แง่แง่ ตูด อืม อ๋อ ร้อย เฮ้ยใครมา
ครับมันมียาด้วยแล้วก็มีใบหมอนัดด้วย
อืม
อยู่เนี่ย
หนูไม่ต้องเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงอย่าซ่าอย่าซ่า
เดี๋ยวพรเข้ามาลูก
เดี๋ยวจะ
ไปนอนลงไป
เดี๋ยวจะโดน อืม
หนูนอนลงไปลูกไม่ต้องเสนอหน้าเลย หนูไม่ต้องเสนอหน้าเลยรู้ไหมจุ๋ง
คึกเลยกลับบ้านคึกเลย
ไม่ต้องละไม่ต้องละปึ๊บนอนลงไป นอนลงไปลูกไม่ต้องกระโดดลงจากรถหนูนอน
ต้องเสียเพิ่มอีกแปดหมื่นกว่าบาท
เท่าไหร่เลย
แปดหมื่นกว่าบาท แต่ว่าแป๊ะเขาถ่าย คิว อาร์โค้ดมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย อ่ะ อ่ะ กลับไปได้ยังไง
ขอ คิว อาร์ code มาแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวถึงแล้วค่อยนี่นะครับ
อ่ะนี่ก่อน เดี๋ยวจะต้องยิงไปก็ได้นะ
เดี๋ยวเราถึงที่พักแล้วค่อยนี่ครับแล้วไม่เสร็จเดี๋ยวเรามาวันหมอนัดนะพี่
หมอนัดกายภาพวันที่หนึ่ง แล้วก็มีหมออะไรผู้ชายที่ว่าหมอประจำ
วันที่หนึ่งไม่ได้วันที่หนึ่ง
เมื่อกี้ขึ้นไปลิฟต์
เขานัดวันที่
วันที่หนึ่งวันอะไร
สามฮะ
วันที่หนึ่งวันอะไร
ที่มาดิ
วันที่หนึ่ง
ขึ้นไปลิฟต์ไม่ตก
วันที่หนึ่งวันศุกร์
สุดยอด
ใบนัดอยู่ข้างในซองเดี๋ยวต้องเปิดดู วันที่หนึ่งมากายภาพตอนบ่ายสาม
วันที่หนึ่งเราไปนู่นไม่ใช่เหรอปิดบัญชีไม่ใช่เหรอ
ครับ เออใช่ ไม่นั้นต้องก็ต้องเขาก็ให้โทรเลื่อนได้ให้โทรบอกหมอแต่จริงๆเขาอยากให้มากายภาพ
ใช่ไหมลูก อ่ะนอนนี่ลูก อืมอย่านอนกับพ่อลูก
บ่ายสามเห็นเห็นหมอบอกหมอผู้หญิงอะ
อืม
ไม่เย็นไม่ได้เช็ดไม่ไม่เย็นไม่ได้เช็ดเช็ดตอนเช้า
นี่ยังรู้ว่าเปลี่ยนนายกลับบ้านแล้ว
ก็
แม่ค้าน่า
วันแรกอะที่มาวันพฤหัสจะมาหาข้าวกิน เขาบอกว่าเขาไม่มีหมูเขาเป็นอิสลาม
อ๋อ
เราก็ขอโทษเสร็จแล้วเดินไปเอาไม่มีแล้วก็เดินกลับมาเซเว่นเขาบอกว่าเนี่ย เอ่อขอมาดูน้องเปลี่ยนนายใช่ไหมเขารู้ได้ไงวะเขาบอกอ้าวพี่รู้ได้ไงเขาบอกเห็นไลฟ์สดตามติดตามพี่บินอยู่เขาว่า โอ้ยตอนทุ่มหนึ่งอะหลับไปถึงสองทุ่มกว่านิดๆแล้วก็ตื่นมาอีกที
นอนสิลูก
สามทุ่มมันก็เลยเอาอาหารเม็ดให้กิน กินไม่หมด แล้วออกจากกรงด้วย ไปนอนอยู่นู่น ก็เอาข้าเอาคนเอาไอ อาหารเม็ด หลอกให้เข้าไปในกรง จะเปลี่ยนโอบีเขาไงแล้ว
ปุ๊บพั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 บ
พี่ผู้ชายก็ไม่ว่าง หมอก็ตัดใหม่แล้วแต่ว่าเขาต้องเอาพลาสเตอร์กันน้ำไปไว้อีกสามวันค่อยเอาออก เขาบอกให้ปิดถึงสามวันค่อยเอาออก
ไม่หลับเหรอลูกหืม
ไม่หลับแล้ว หลับไปตั้งแต่ตอนเย็น
เออนอนนะลูก
ให้กินยาเม็ดหนึ่งแล้ว หลับ ตอน ทุ่ม แล้วตอนทุ่มกว่า
อืมไม่ได้ออกข้างนอกมานานใช่ไหมลูก มองนู่นมองนี่
แล้วไปแกล้งเปิดประตูอ่ะ จดจ่อว่า เมื่อไหร่พ่อจะมารับผมสักที เมื่อไหร่พ่อจะมารับสักที พอเปิดประตูชะเง้ออะไรกัน วิ่งมาออกมาจากตรงซอก ซอกเตียง
โอ้หมูจุดหมูจุดหมูอืมจุดหมูเนี่ย อืม
อ๋อนี่มาเอาหลอดไฟได้ที่รถเนี่ยเอาหลอดไฟได้ รถเตรียมแล้ว
โอ้เสียงอะไร เสียงอะไรลูก
ไปนะ
เสียงอะไร
ทำดวงใหญ่อีกดวงหนึ่ง ที่รถเนี่ยมารอเราไปเอามอเตอร์ไซค์มารับรถด้วยไม่ต้องแล้วดวงใหญ่ไม่ต้อง
เสียงอะไรลูกพรุ่งนี้บอก แม่แม่เจอกันนะครับพรุ่งนี้ แม่แม่เจอกันนะ อืมหายใจแรงอีกแล้ว หายใจแรงอีกแล้ว มองนู่นมองนี่ ไม่ยอมสลีป อะไร มีอะไรจะบอกพ่อเหรอ มีป่ะ มีไหมลูก อ่าอ่าอะไร อะไร อืม เมื่อเดินไป ผลไม้คล้ายคล้ายวอน หากผม ก็ ย้อน ออกร้องจะมองตา เป็น ตา หมอไปแล้วหมอมา อืม พอนี้เขาอยู่บ้างอ่ะ
นะ
วันนี้อึบ้างอ่ะ
เออ เออตอนที่พี่อาร์มบอกเขาไป ไปเนี่ยค่ะไปเอ่อไป ให้น้ำเกลือ เกลือแล้วเขาก็แล้วก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนแพมเพิร์สด้วยเขาก็เลยอึ วันนี้มีเจาะเลือดด้วย
ฮะ
มีเจาะเลือดไปด้วยเขาเอาเลือดไปตรวจ เลือดไปตรวจแล้วก็ส่งไปที่ห้องพยาบาลอีกฝั่งตรงข้าม ก็ ข้าม ก็ กินน้ำก็เยอะ พอเขากินน้ำกินอาหารเสร็จแล้วเขาก็กินน้ำเยอะ กินแล้วให้น้ำเกลือกินน้ำกิน
ถามไปแป๊ะ
ช่วยใส่
ถามเลย
เขาจะบอกว่าลูกพี่เพียครับเด็ก
ไม่หลับลูกนะ ไม่หลับอ่ะ หลับได้หลับได้เลยลูก ต้องกังวลแล้วได้กลับบ้านแล้วหลับแล้วก็หลับนะลูกนะ ดึกแล้วลูกนะ อะไร อะไร อะไรลูก อะไร โอเค เดี๋ยวดูกล้องนู้นไปก่อนเดี๋ยวผม ตอนนี้แบตเหลือประมาณสามสิบ เดี๋ยวถึงที่อุ้ย นี่แดงๆนี่พวกนี้เป็นสีอะวันนี้ไป เนี่ยสีโดนสีไปทาสีมานะ ไปทาสีมาก็เลยมีแต่สี เดี๋ยว ก่อนนอนก็นอนตอนไหนเนี่ยจะ เนี่ยจะ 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 ไลฟ์สดให้ดูตอนนอนกัน เนี่ยจะ ไลฟ์สดให้ดูตอนนอนกันโอเคใส่ พี่แท็กซี่นี่จะเข้ามาตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าคันแล้วมาตั้งแต่ สองทุ่มนะทุ่มสองทุ่ม เดี๋ยวประมาณสักตีสองตีสามตีสี่ประมาณ ก็จะค่อยเยอะเรื่อยๆนะ ขอจบไลฟ์กันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วนอนกับน้องแล้วจะเดี๋ยวไลฟ์ก่อนนอนอีกประมาณสักสิบนาทีนะก่อนนอน โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตหมด
เข้าไปแชร์ของท่าน
นี่นะครับนะครับ นี่เย็บพรเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างหลังนี่